เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่กับด่าน Extreme Z Area Majin Buu Saga นะครับผม Extreme Z Awaken 2 ตัวละครนะครับนั่นก็คือเจ้าโกฮังที่แปลงร่างเป็น Great Saiyaman ได้ แล้วก็ยามู and Spopovich นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่จะเปิดด่านนี้ได้นะครับผมคุณต้องทำการเคลียร์ Story Mode นะครับผม 3 ด่านนี้ก่อนนะ A Turbulent Start นะครับ World Tournament Reborn Evil Revive นะครับ The Most Fearsome Majin แล้วก็ Showdown The Ultimate Final Battle นะครับผมก็มาดูใน Story Mode นะครับ เลื่อนดูนะฮะ แล้วก็ลองหาดูนะครับ ด่านไหนที่คุณยังไม่ได้เล่นนะครับ Video Fighting Technique Tutorial นี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะเป็นด่านที่เป็น Majin Buu นะครับ นี่ Showdown The Ultimate Final Battle นะครับ Evil Revive แล้วก็ A Turbulent Start World Tournament Reborn นั่นเอง 3 ด่านนี้นะครับ เล่นให้ครบทุกระดับความยากก่อนนะครับผมหรือถ้ามันยังไม่เปิดอีกก็คือเล่นให้มันหมดทุกด่านที่มันมีในเกมนะด่านนี้ก็มีเปิดด่านใหม่นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็มี 2 ด่านเปิดใหม่มานะครับด่าน 4 กับด่าน 5 นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเล่นให้มันครบทุกระดับความยากนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงๆเนี่ยก็เทียบตัวหนังสือ ถ้าไม่รู้ตัวหนังสือก็ไม่ควรจะเล่นเกมนี้นะครับผมโอเคนะครับด่านนี้ก็มีเงื่อนไขในการลงอีกด้วยนะครับอันนี้ก็บอกไว้เผื่อใครแบบว่างงๆทำไมจัดตัวไม่ได้นะครับผม stage 4กับ stage 5ต้องใส่ตัวละครฟรี 2 ตัวนี้ไปด้วยนะครับซึ่งก็ไปทำมาให้เรียบร้อยปลด4ทาง SA10 ดาวลุงทำอีกตัว SA5 รอไว้เก็บเหรียญเปลี่ยนร่างให้มันนะครับเอามายัดเป็นปุ๋ยกับตัวละครที่มัน EZA แล้วด้วยนะครับผม ซึ่งทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี้นะครับเราจะสามารถเอาตัวละครไปได้นะครับในเงื่อนไขที่จำกัดอีกเช่นกันนะครับผมลองมาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะตัวละครที่จะพาไปได้ทั้งหมดจะเป็นตัวละครใน pool นี้นะครับซึ่งอยู่ใน category มาจินบูซากะหมดเลยนะครับผมผู้นำคือใครผู้นำคือหมอนี่นั่นเองนะครับผมนำมาจินบูซากะได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีทางฝั่งตัวร้ายดาบูล่าจอมันบูนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับก็จะสามารถเล่นผ่านด่านนี้ได้ค่อนข้างง่ายสะดวกโยทินกว่านะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับคุณต้องใส่ 2 ตัวนี้ไปด้วยอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ทรงในการจัดทีมของคุณเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับเราก็ลองเข้าไปดูหน่อยว่าด่านมันเป็นยังไงนะครับผม และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับผมเคยเห็นอยู่ในกลุ่มสีแดงนะครับผม Dokkan Battle Corps นะเห็นมีคนหนึ่งนะครับผมบอกว่าดวงไม่ดีนะครับเก็บเหรียญได้อยู่แค่เหรียญเดียวแบบ เหรียญฝั่งเดียวเยอะมากอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเลยอะไรประมาณนี้แล้วเล่นจนเก็บเหรียญไป100 กว่าเหรียญน่ะคือทั้ง2แคปซูล2สีเนี่ยมันให้เหรียญต่างกันนะครับผมคุณสามารถเลือกเก็บได้นะครับมันไม่ได้สุ่มออกมานะเว้ยถ้าเกิดคุณจะเอาเหรียญทางฝั่งนะครับมันจะมี4เหรียญใช่ไหมมันจะมีเหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองแล้วก็เหรียญลุงถ้าจะเอาเหรียญทองแดงก็มาเก็บสีขาวนะครับถ้าจะเอาเหรียญเงินก็มาเก็บฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานะครับเนี่ยที่มันเป็นสีทองแดงนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าจะเอาเหรียญทองเนี่ยคุณก็ไปเก็บแคปซูล อีกอันนึงนะครับสีเงินซึ่งมันจะอยู่ในระดับความยากอีกด่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันอันนี้เราจะเก็บ ทองแดงก่อนนะครับเราจะเก็บทองแดงก่อนนะเราก็จะมาเดินฝั่งนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเก็บวิธีการเล่นด่านนี้เนี่ยคือคุณต้องพยายามเฉลี่ยทั้งสองฝั่งให้เท่าๆกันตลอดเพราะว่าบางทีมันจะมีโบนัสอะไรเอ่ยโผล่มาซึ่งไอ้โบนัสเนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดเวลาในการเล่นไปได้ประมาณ1รอบนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามแบบเฉลี่ยไว้เผื่อดวงมันออกมาว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้แบบว่าโบนัสอะไรหรือเปล่านะโอเคจอมันบูออกมาเลยนะครับผมตั้งแต่ turn แรก จอมันบูพิกโกโลกับ เจ้าตัวนี้นะครับโอ้โห defense นี่สูงส่งแต่ว่าลิงก์นี่ไม่ได้เข้ากันเลย <laughs> แล้วก็ตัวเพื่อนนะครับเอาไปยืนไว้ข้างหลัง ด่านนี้จะไม่สามารถพก item ได้แล้วก็ใช้ support memory อะไรไม่ได้นะครับผมแต่ความยากก็ไม่ได้คงไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วนะเราเอาตัวเพื่อน ที่เป็นตัวฟรีไปรับ 200,000 damage ไม่แน่อาจจะจัดการโกหังไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะว่ามัน ได้วะ <laughs> ตายแบบยืนนิ่งนี่นะครับมันก็จะได้เหรียญฝึกอะไรมาด้วยนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับไอ้ที่มัน drop ทีหลังเนี่ยมันเป็นของแถมเฉยเป็น freebie เฉยนะฮะอย่าไปซีเรียสนะฮะไอ้ที่เราต้องการจริงๆอ่ะคือเราต้องเก็บในด่าน อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้เหรียญออกมานะครับนี่นะเป็นเหรียญทองแดงนะครับอย่างที่บอกนะครับเราเก็บแคปซูลนะฮะฝั่งหนึ่งก็จะได้เหรียญหนึ่งทีนี้เราจะมาเล่นอีกระดับความยากที่ระดับความยากที่25กันบ้างนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับทีมมาจินบู มีอะไรเอ่ยไหม แบบนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดมีอะไรเอ่ยเราก็จะประหยัดเวลาการเล่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเราก็เฉลี่ยอันนี้เราได้สีเงินไปแล้วเราก็จะมาเก็บทองเอาซึ่ง ทองนะครับก็จะได้ เหรียญลุงส่วนเงินจะได้เหรียญทองนะครับผม <laughs> มีคนหนึ่งแบบตะบี้ตะบันเก็บเหรียญฝั่งหนึ่งอยู่เป็น100เหรียญเลยแล้วบอกว่าดวงไม่ค่อยดีเหรียญไม่ drop อะไรแบบนี้ผมนี่แบบอึ้งไปเลย <laughs> โอเค <laughs> ถึงกับอึ้งไปเลยนะ โอเคไม่ได้ไม้ตายใหญ่นะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ ประมาณนี้นะฮะเรามีสีเขียวจามันบูแต่ว่าผมว่าจามันบูยังแทงไหวเลยด้วยซ้ำ เจ้าตัวนี้ถามว่าหาจากไหนนะครับก็ไปหาได้ในร้าน VDUC นะครับก็ไปแลกมา1ตัวก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณมีเหรียญพอถ้าเหรียญไม่พอก็ไม่ มันก็มีตัวอื่นตัวฟรีใช้ไปนะครับหาผู้นำที่เป็น all type เอาไอ้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ไปทำมานะครับผมไปทำตัวนี้ในด่านต้นๆก่อนนะฮะ จริงๆถ้าเกิดยังเล่นไม่ไหวอะไรไม่ไหวจริงๆก็ไม่ควรเล่นเลย <laughs> ไม่ควรเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับไปค่อยๆไต่ระดับเล่นจากด่านที่มันง่ายๆก่อนนะครับจนคุณสามารถเก็บเหรียญ VDUC มีตัวนี้ได้แล้วมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับไม่งั้นก็เอาไอ้ตัวนี้ที่มัน ECA แล้วเนี่ยนะฮะมันก็เป็นผู้นำมาชินบูซาก้าเหมือนกันนะครับผมมันก็เล่นได้ไงไปทำเจ้าตัวนี้มาก่อนนะครับซึ่งไอ้วิธีทำเจ้าตัวนี้ก็ ย้อนกลับไปดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ มันไม่ยากนะมันไม่ยากเอา โกฮังมารับเลยนะฮะ รอบนี้โกฮังยังไม่ได้ EZA นะ defense ต่ำต้อยนะครับ เจอศัตรูตัวดีด้วย น่าเอาดาบูล่ามารับแต่ไม่เป็นไรเราอยากเห็นโกฮังโอ้โห ระดับความยากสูงนี่แบบโดนตีหนักเลยนะ ยังอ่อนอยู่นะครับ คุณสามารถ เล่นด่านนี้ไปด้วยแล้วก็ EZA มันไปด้วยก็ได้นะให้ตัวละครมันเก่งขึ้นอ่ะมันจะได้แบบว่าเพิ่มความง่ายในการเล่นระหว่างทางนะครับให้มันไม่เป็นตัวถ่วงมากเกินเพราะว่าเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยก่อน EZA จริงๆมันก็ห่วยค่อนข้างห่วยแหละมันก็ไม่ได้เล่นได้ดีอะไรมากอะเล่นแบบอัตคัดนะแต่พอหลัง EZA แล้วอ่ะมันไม่เบาอยู่นะ มันไม่เบาอยู่ อาจจะมีทำคลิปผ่าน Super Battle Road นะครับถึงมันนะฮะ ตัวฟรีนี่เจ็บอยู่เหมือนกันนะโดน 15,000 16,000 นะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป แต่ผมก็คงจะไม่ได้มานั่ง เล่นอะไรมันเยอะ <laughs> นะครับแม้ว่ามันจะดูดีนะฮะ ไปเล่นอีกด่านหนึ่งนะอันนี้เป็นด่านโกฮังนะต่อไปก็เป็นด่านซูเปอร์โบวิชซึ่งก็เงื่อนไขเดียวกันนะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เราได้เหรียญทองนะครับแล้วก็เหรียญลุงมานะครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเราจะมาเก็บอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับคราวนี้นะใช้ทีมเดิมเลย ทีมนี้ดีแล้วแต่ว่า rotation ยังออกมาไม่ดีสักรอบหนึ่งหรือไม่เข้าใจเลยนะโอเคเราจะมาทางขวาบ้างซึ่งไอ้สีทองแดงเนี่ยมันจะได้เหรียญเงินนะครับ <laughs> ได้เหรียญเงินแล้วก็มาตบยามูซูเปอร์โบวิชโอ้โหทำไม สนามศึกชิงเจ้ามันใหญ่จังวะหรือกระเบื้องมันเล็ก แปลงร่างอีกแล้วนะครับทีนี้เจอกับตัวร้ายก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นหน่อยละมั้งศัตรูเป็นสีโอเคเราเอาตัวเพื่อนอีกแล้วเราเอาตัวนี้มารับด้วยนะฮะลองดู ว่าเป็นยังไง อันนี้ไปอันนี้โอ้โหเรามาแย่งลูกแก้วไอ้ บาบิดี้ดาบูล่านะ โหนี่โดนเบาเลยนะครับรอบนี้ครับเจอตัวร้ายนะแข็งแกร่งขึ้นนิดนึง ก็ไปเล่นทำโกฮังให้เสร็จก่อนก็ได้นะเอาจริงๆนะฮะแล้วพอโกฮังเก่งมาเล่นด่านนี้ก็ง่ายเลยเพราะว่าเจอศัตรูตัวร้ายยิ่งแบบได้แบบเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเฉิดฉายรอบเดียวเลยก็ได้โดนไม้ตายไป 56,000 นะเลือดไม่ได้เยอะนะเว้ยทีมนี้ต้องดูให้ดีนะครับดูให้ดี สำหรับใครที่แบบไม่ได้ซื้อเจ้า บาบิดี้ดาบูล่านะก็โกคูพันวันมาเล่นได้นะครับแต่ว่ามันนำน้อยกว่าไง ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง 2,000 วันมันก็นำแค่100เดียวใช่ไหมอันนี้มันนำ130ไงครับนำดีกว่าเยอะโอเคมาดูจอมมันบูอ้วนนะครับต่อยไอ้นี่ตายเดียว บาบิดี้ดาบูล่าไม่ออกมาเลย <laughs> โอเค ปุ้งนะครับ4.7 ล้านออกมา turn แรกก็จบแล้วนะครับเกมก็ช่าง re-rotation ให้เราได้สวยเหลือเกิน Shattering the Limit ขึ้น แล้วทีนี้เราก็มาดูเหรียญนะครับ ไม่น่ายากครับไม่น่ายาก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ not a big deal แต่อย่างใด นี่ครับเราก็จะได้เหรียญเงินเห็นไหมเราเก็บทองแดงแต่เราได้เหรียญเงินนะครับมันก็สลับกันไงทีนี้เราก็มาเล่นความยากระดับ25ดูบ้างนะครับหวังว่าจะมี rotation ดีๆเกิดขึ้นบ้างนะแม่งเอ้ย โอเคไม่ดีเท่าไหร่นะครับทีนี้เราจะมาเก็บสีเงินนะครับซึ่งจะได้เหรียญทองนะครับเก็บสีเงินได้เหรียญทองนะฮะ งงไหมไม่งงหรอกนะฮะเพราะว่าเก็บสลับไปนะครับ ส่วนสูตรในการเก็บก็เหมือนเดิมนะกี่เหรียญ15 40 30 30นะ นะครับไม่ยากหมูหมูโอเคเอานี่ไปยืนก่อนเลย นะฮะ แล้วก็อันนี้2ลูกแก้วไปรับข้างหลังรับเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่น่าเจ็บเท่าไหร่ครับ Light Grenade โหเลือดหนาอยู่นะเลือดหนาอยู่ จริงมันเป็นสีฟ้าแต่ความจริงถ้าไอ้บูอ้วนโผล่มาก็จบแล้วไอ้บูบักอะดันดูไปออกตำแหน่งสุดท้าย <laughs> ดูไปออกตำแหน่งสุดท้ายอะไรของมันวะ The fuck ดูดิโดนเท่าไหร่ตัวฟรี ตัวฟรีจากเกมให้ หลบธรรมดาไม้ตายรับเรื่องปกติฮะ ถึงโอ้โหเกือบ 80,000 โคตรโหดนะครับโดนหนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครเล่นด่านนี้นะครับก็ต้องดูโกฮังแปลงร่างจนเบื่อไปนะครับ <laughs> ดูโกฮังแปลงร่างจนเบื่อสุดๆไปเลยนะครับ มันแปลงตลอดทุกรอบอยู่แล้วนะครับแบบเข้ามาการันตี auto แปลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้มันมีประโยชน์แบบแปลงไม่เสียเปล่าก็ไปเล่นด่านแรกอะด่าน4อะให้มันเสร็จไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาทำเจ้าตัวยามูซูโปโปวิชต่อ จบนี่ก็เป็นการปิดอีเวนต์นะครับ <laughs> ทำ EZA เสร็จจบแล้วครับ อาทิตย์หน้ารอฟังข่าว ใน Twitter นะครับผมเกี่ยวกับ ธีมของ Worldwide Celebration นะครับผม ลิงก์ขี้ขลาดขึ้นมา <laughs> ทีนี้เรามาดูเหรียญนะครับอย่างที่บอกไปเราเก็บสีเงินแต่เราจะได้เหรียญทองนะครับ งงไหม งงใช่ไหม เนี่ยเก็บเหรียญเงินได้สีทองจบแล้วนะครับผมและนี่ก็คือการมาเล่นด่าน EZ area นะครับเปิดด่านยังไงก็อย่างที่บอกไปไปเล่น Story Mode ก่อนนะครับผมส่วนด่านนี้จะเล่นในจัดทีมยังไงก็อย่างที่ผมบอกนะครับไปแลกตัวใน VDUC มาตอนนี้แลกจนดาวลุงได้แล้วมั้งลองเข้ามาดูนะครับรออีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมว่ามันอาจจะมี VDUC เปิดใหม่นะวันหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะมาดูในนี้ แลกได้ครบแล้วนะสามารถแลกจนดาวลุงได้แล้วผมน่าจะตัวผมเองนี่น่าจะแลก มาปลด1ทางหรือเปล่านะมันสีอะไรสีฟ้าตัวร้าย LR นะครับ stat มันน้อยเนอะ แล้วก็ผมแลกมาปลด1ทางใช่สามารถทำดาวลุงได้แล้วนะก็ดูเป็นตัวที่น่าทำดาวลุงอยู่เหมือนกันนะเก่งนะครับใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะโอเคนะครับผมและนี่ก็คือ Extreme C เลยอย่างที่บอกไปนะครับไม่ยากนะครับเก็บเหรียญอย่าหลงทางนะครับอย่าเก็บด่านเหรียญเดียวเป็นร้อยอีกนะฮะอย่าให้เห็นอีกนะสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสถานการณ์บีเดลทุกคนนะอัปเดตกันหน่อยนะฮะสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ